เป็นอะไรแซ่บโ <Okay. S 1> อเคเอาอ้วนเห็นบอกเห็นบอกเ,เพื่อนเลยดิเห็นบ่าอย่มมมอมามันอย่งงามนะันอย่ามันเม่ตื่นขึ้นมาล่างปะอืมอืมอืมไอช็อกโกแลตยังห้องเจ้านะแซ่บบ่ครับบมันยังลี่เค้กเลยยังลี่เค้ก

không phải lông, không phải bộ lông. Đi đi, đi đi. Mất mẹ, hài là. มากินนี่มากินนี่นะซื้อให้กินให้เบิร์ดไหมเ้าเคยหาปีหลอกโอ้สิไปแล่นนี่ยังไหนกินทิพกินเนาะถูกดีโอ้ยเขาไปบอกเบไปหาตุ้มเตอร์อยูบ่บอกเจเขาเนี่ย เขาในป้ายบักเจไปหากุ้งโลบเตอบักเจอะมีกุ้งโลบเตอร์อยู่บักเจนะแต่มันมันลึกเด้อืมมีปูตัวใหญ่นำกับมีกุ้งโลบเตอร์นำโอ้ยอืมนี่ยนะหาไปล,ลอลยไปลอยเรียกันเถอะบอบ่บอ,บอ,บอลูกอย่าไปแล่นนะไมกินหิบกินเดี๋ยวก็ไม่หิบกินเห็งม,มันเบ็ด อ๋อเดี๋ยวก็มีเจ้แค่เนาะกินเงินเบิดยังไปเลาะบอกอืมปัน่าจะว่าอยากกินเค้กบอกว่าซื้ออห้กินจะคือบอกกินอ้าคอยไม่ได้เลาะมานานเด้อมพิ่ได้ไปหานี่มานานอืมมีคมว้าวจัน้ำนาน้ำ

คอ,อยดูปา่าอีกอวดอืมอย่างมาันเนาะจะจะทุย่าท,ทุ้ยใเสือเด้อจุะโ่นทิ้งไปล่างเนาะอืม <ừ> โอเคเต๊กมีกุ้งลุกเตอร์เนาะ